หลายคนสงสัยและเข้าใจกันว่าใส่สปริงแล้วทำให้เครื่องหลวม มันหลวมยังไง ให้ทุกคนมารู้ระบบของเครื่องยนต์ก่อนนะทุกคน ระบบของเครื่องยนต์นะครับ เราต้องรู้จักระบบอากาศนะทุกคน เครื่องยนต์หลวมได้นะครับ ต้องมีฝุ่นเข้าในห้องเผาไหม้ก็คือหัวลูกสูบนะทุกคน ฝุ่นจะเข้าได้ทางไหนบ้างนะครับ ฝุ่นจะเข้าทางท่อไอดีนะครับทุกคน ก็คือตรงนี้นะทุกคน ฝุ่นถ้าสภาพกรองอากาศไม่ดีนะทุกคน ฝุ่นเข้าไปในช่องนี้นะทุกคน แล้วเข้าไปในหัวลูกสูบ สูบ 1 สูบ 2 สูบ 3 สูบ 4 นะทุกคน ถ้าฝุ่นเข้าไปได้นะทุกคน ต่อให้เราใส่สปริงเดิมนะครับ เครื่องก็หลวม ถ้าไม่เชื่อผมลองถอดกรองอากาศแล้วไปใช้งานในหน้าแล้งนะครับ สักไม่เกิน 1 เดือนลองดูนะครับ ใส่สปริงเดิม แต่ไม่ต้องใส่กรองอากาศนะครับ ผมรับรองเลยว่าควันขาวแน่นอน เครื่องหลวมแน่นอนนะครับทุกคน เพราะว่าเครื่องยนต์นะครับ มันจะหลวมได้กรณีก็คือ ฝุ่นเข้าทางกรองอากาศ 2 นะครับ น้ำมันหล่อลื่นเสื่อมคุณภาพนะทุกคน เพราะว่าน้ำมันหล่อลื่นเนี่ย นอกจากจะไปเป็นตัวระบายความร้อนแล้วนะครับ ยังไปหล่อลื่นชิ้นส่วนพวกลูกสูบนะทุกคน ลูกสูบแหวนนะไปหล่อลื่นนะครับ ภายในกระบอกสูบด้านล่างนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับ สรุปได้เลยว่าใส่สปริงไม่เกี่ยวกับเครื่องหลวมครับทุกคน บางคนก็อาจจะสงสัยอีกนะครับ ไม่หลวมได้ไงก็เร่งรอบสูงนะครับ ถามว่านะครับ ถ้าเราเร่งรอบสูงนะครับ แต่เราดูแลกรองอากาศดีนะครับ กรองอากาศคือกรองฝุ่นได้ 100% นะครับ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนถ่ายตามชั่วโมงที่กำหนดนะครับ ลมอากาศนะครับที่เข้าไปในห้องเผาไหม้สะอาดนะครับ น้ำมันมีคุณภาพไปหล่อลื่นลูกสูบนะครับ ต่อให้เร่งรอบสูง ก็ไม่หลวมนะทุกคน มันต้องมีครั้งหนึ่งนะทุกคน มันต้องมีครั้งหนึ่งที่ฝุ่นสามารถเข้าไปในกรองอากาศฝุ่นสามารถเข้าไปในลูกสูบได้นะครับ โดยผ่านกรองอากาศนะครับ บางครั้งเราอาจจะลืมเป่าบ้างนะครับ บางครั้งก็น้ำมันเราอาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนบ้างนะเบรดมั่งอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน ตัวนี้แหละครับ จังหวะนั้นแหละนะครับ มันจะทำให้ฝุ่นเข้าไปได้นะครับ ก็ทำให้เครื่องยนต์เราสึกหรอนั่นเองนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะทุกคน ทุกคนใส่สปริงผมแล้ว ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้ามันมีผลเสียต่อเครื่องยนต์ ผมบอกเลยว่าผมจะไม่แนะนำทุกคนนะทุกคน ให้ทุกคนเคลียร์ อันนี้คือผมไม่ได้บอกว่า ผมจะให้ทุกคนซื้อนะ ผมเพียงอยากบอกทุกคนนะครับ ที่เข้าใจผิดว่าใส่สปริงไปแล้วมันทำให้เครื่องหลวม อันนี้ไม่จริงนะทุกคน แต่สำหรับใครที่โอเคไม่อยากใส่ อันนี้ผมไม่ได้บังคับนะทุกคน ถ้าคุณสู้ราคาน้ำมันทุกวันนี้ได้ก็ไม่เป็นไร พบกันใหม่คลิปหน้า